เขาหยิบมีดของเขาออกมา แล้วเขาก็แทงลงไปครั้งสุดท้าย เลือดสาดกระจายเต็มไปหมด และจากนั้นเขาก็มาไล่ล่าฉัน
Yeah, this will scare the crap out of them.
เอ้ย เจ๋ง เลย
This will be the best movie ever.
รับรองว่า พล็อตนี้โคตรเจ๋งอ่ะนี่ต้องเป็นพล็อตที่ยอดเยี่ยมที่สุดแน่เลย เกมนี้ครับ Knifeman เป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่อยากถ่ายหนังโรคจิตฆาตกรนะฮะ โดยที่เขาก็พยายามเขียนพล็อตขึ้นมา ปกติเราเล่นเกมผีเนี่ย เราจะต้องไปสวมบทบาทเป็นตัวละครเนาะ แต่รอบนี้เราจะสร้างเกมสยองขวัญขึ้นมา เราจะถ่ายหนังขึ้นมา ตอนนี้เด็กๆกำลังพยายามเสนอไอเดียว่าหนังเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ซึ่งกำลังพยายามสร้างพล็อตให้มันดราม่าที่สุดอยู่ แล้วเราก็ถือกล้องอยู่ด้วยนี่ นี่เพื่อนเรา3คนนะ คุยกับใครดี คุยกับตานี่ก่อน คนแรกเริ่มอัดเลยครับ พวกเขาบอกว่า เคยมีคนถูก
Everyone who lived here died from a horrible knife.
ฆ่าตายในบ้าน หลังนี้นี่กลัวแล้วกลัวแล้ว
This is where the story of Knife Man begins.
นี่คือเรื่องราวของ Knife Man ฆาตกร
If your chances appear here and change here.
มีดถ้าหาก ไปพูดชื่อเขาหน้ากระจก7ครั้ง เขาจะปรากฏตัวขึ้นมา แต่ว่า
We are not scared of no silly story like that.
เราไม่กลัวเรื่องโง่ๆแบบนั้นหรอก
We will challenge the Knife Man and show everyone that he's not real.
เราจะท้าทายพวกเขา และพิสูจน์ให้เห็นว่ามันไม่มีอยู่จริง นี่ครับซีนแรกเราถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่หัวโจกเลยไม่ได้ใส่แว่นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น character ของเด็กขี้กลัว แล้วก็อันนี้เป็นแบบลูกไล่ซูนิโออ่ะ ต่อไปเรามาถ่ายฉากเดินให้แบบ epic เดินแบบเท่ๆ แต่โดยเรื่องราวก็คือ character ของเกมนี้ก็คือเป็นการแบบถ่ายหนังวัยรุ่นที่จะไป challenge ตำนานเล่าขานเกี่ยวกับ Knife Man ถ้าพูดชื่อ Knife Man 7 ครั้งหน้ากระจกเขาจะปรากฏตัวมาแทงคุณ เริ่ม take 2 action นี่คือการเดินเท่ๆนะครับผม โอเค ซีนต่อไปแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่หวาดกลัวอะไรเลย โอเคได้ไปดูดิ เริ่ม action
Knife Man, knife, knife
Knife man, knife man, knife man.
Nightmare
man, knife man, knife man, knife man.
<laughs> ซีนต่อไป <coughs> เราลองมาถ่ายภาพของเด็กๆโดนหลอกในหลายๆมุมกัน มุมแรก action โอ้นี่คือซีนแรกนะฮะ <laughs> ต่อไปถ่ายภาพตอนพวกเขาเดินออกมา action
I guess the knife man is not real after all.
สงสัยว่า Knife Man จะไม่มีจริงหรอมั้ง ซีนต่อไป ซีนนี้ครับเขาบอกว่าระวัง Knife Man ออกมาจากห้องน้ำแล้ว นี่เหรอห้องน้ำเราต้องพยายามเก็บให้ได้ครับภาพนี้ action เฮ้ย
I am Knife Man.
<laughs> ซีนต่อไป อะไรวะเนี่ย ต่อไปครับ เราถ่ายภาพ Knifeman กำลังโยนมีดให้ได้ครับ Action ขอมุมเท่ๆหน่อย เยโด เอาใหม่ ขอใหม่ ขอใหม่ ขอ take หนึ่ง เอาใหม่ ไม่สวย ขอใหม่ Action วู้ ยังไม่ดี มันโยนมุมนี้นี่หว่า เอาใหม่ Action Shadow เอาใหม่ ไม่ตรง <laughs> Action Take 3 Action ซีนต่อไป Get the knife throw dead shot ซีนนี้มีคนตายเหรอ ไหนดูดิ มึงโยนยังไงอะโยนใส่ใคร Action ไม่ได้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  ต้องไปรับข้างหน้า อันนี้ต้องรับข้างหน้า ต้องตรงนี้ 5 4 3 2เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว ต้องแบบนี้ครับ แอบถ่ายตรงนี้ 3 คนก่อนกว้าง Action ให้มันมีความระทึกขวัญนิดนึง ต่อไปเป็นซีนไล่ล่าครับ <laughs> ซีนไล่ล่า ซีนไล่ล่าเราต้องวิ่งตามนี่ใช่ไหม ไป
Get away from me, you creep! Tommy, help me!
กูวิ่งตามไม่ทันทำไม มันต้องไล่ล่าแบบนี้นะ Action
Get away from me, you creep! Tommy, help me!
ไม่ดีว่ะ เอาใหม่ แปลกๆ อันแรกดีแล้วนะ อันแรกคือเรารับตรงนี้ก่อน รับตรงนี้แล้วค่อยวิ่งตาม Action
Get away from me, you creep! Tommy, help me!
มารับกล้องนี้ครับ ดี ต่อไปครับ ปีนขึ้นบันไดเหรอ ไหนดูดิ ขอดูเทคแรกก่อน เอาใหม่ดิ ต้องเป็นมุมนี้ Action เอาใหม่ เกือบดีแล้ว Action ต้องให้ได้อารมณ์ ต่อไป อันนี้เป็นซีนแบบคิดคนเดียวในหัว ต้องไม่มองกล้อง Action เอามึงจะมองหน้าต่างเหรอ เอาใหม่ ประมาณนี้ครับ Action อันนี้ล่ะ มาดูว่ามันกลัวแค่ไหนกับตานี่ อันนี้ต้องแอบดูจากริมประตูนิดนึง Action
Tommy, oh, help me!
ขออีกที เกือบดีแล้ว
Tommy, oh, help me!
ไม่ได้ กล้องต้องเจอๆนิดนึง
Tommy, oh, help me!
อีกที
Tommy, oh, help me!
โอเค ถ่ายฉากวิ่งน่ากลัวน่ากลัวนะครับ ไหนดู อ้าวไอ้เหี้ยล้ม คืออะไรวะ เอาใหม่ดิ <laughs> อันนี้ต้องมีไหม เอาใหม่ เอามารับตอนมันล้มเนี่ย กูถ่ายอะไรวะเนี่ย ประมาณนี้ โอเค ผ่านครับ ซีนต่อไป ไม่ดี เฮ้ย เอาใหม่ย้อนได้ไหมอ่ะ ย้อนซีนได้ไหมอ่ะ Get an epic gore knifing cooling window shot ถ่ายซีนผ่านกระจกครับ ซีนโดนเชือด
Time to get knifed.
เฮ้ย โอเคนะ แต่ขอทีนึง ขอเทคนึง
Time to get knifed.
ดูแล เอาแบบระยะนี้ซูมก่อน แล้วค่อยนี่ Action
Time to get knifed.
ขอที่
Time to get knifed.
ต่อไปเก็บ reaction ตอนตายให้ได้ครับ
Bobby, <laughs> oh no!
ยังไงวะ <laughs> ฉากไล่ครับ เจอเหยื่อใหม่แล้ว เกือบดีแล้วเอาใหม่ ไม่ตรง ไอ้ต้องยืนให้ตรงถึงจะสวยเราจะถ่ายเหมือนแบบกล้องเจิกนิดนึง โอเค ซีนต่อไป อันนี้เป็นซีนแบบ ซีนขึ้นมาจากบันได
It's time to get.
ขอที่มา
It's time to get.
เอาบันไดให้เห็นบันไดด้วย
It's time to get.
โอเค ถ่ายฉากตกบันไดครับ แต่ต้องรับตรงบันไดกันนะ อือ เชโด ซีนนี้ดูดีครับ ผ่านเลย โอ้มีฉากกระโดดด้วยเหรอ ขอที่ขอที่ เฮ้ย นี่เรากำลังถ่ายหนังอยู่นะทุกคนเดี๋ยวดูตอนหนังจบว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้เขาบอกว่าจะวิ่งไปที่โรงรถเขามีไอเดียดีๆแล้ว เป็นฉาก follow แล้วทิ้งกล้อง ขอที่ ต่ำไปหน่อยขอใหม่ ไป โอเค เขาจะหา เครื่องตัดหญ้าครับ ขอที่ขอที่ ไอเด็กคนนี้เล่นดีไหม ต่อไปเอาไปทำอะไรวะ อย่าบอกนะว่าใช้เครื่องตัดหญ้า โอเคซีนต่อมามึงทำอะไรเนี่ย พยายามสตาร์ทให้ติดครับ ฮะ ฮะ อะไรจะทำอะไรอ่ะ อ่ะถ่ายไว้แบบนี้ก่อนคือไม่แน่ใจมันจะทำอะไรนะ กับดักเหรอ เขายืนขึ้นมาพร้อมกับมีด ต้องมีแบบโฟกาวเป็นหัวเด็กคนนี้ด้วย เฮ้ย
Knife Man! Now I kill you too!
ขออีกที
Knife Man! Now I kill you too!
เออ Knifeman กำลังจะบุกเข้าไปแล้ว จากข้างหลังเลยไม่ได้ feel อ่ะต้องแบบมาจากข้างหน้าดีแล้ว follow ขออีกที ไอ้เหี้ยเดินไม่ตรงไอ้สัตว์ เออ <coughs> ทีนี้ไอ้หนุ่มก็กระตุก อ่าฮะถ่ายแคบๆแล้วนี่ถ่ายแคบมือเลย ให้เห็น ได้เวลามึงโดนล่าแล้ว กูจะถ่ายไงดีตรงนี้ ต้องถ่ายจากเครื่องนี้มาดิถ้างั้นน่ะให้แบบว่าเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> ซีนต่อไป ขอที่ ขอที่เกือบดีแล้ว สวยเลยเมื่อกี้ ไป ไม่เอา เพื่อให้ได้หนังที่ดีที่สุด ต้องเห็นตอนล้มครับ เฮ้ยโห มันจะดีอยู่แล้วเมื่อกี้ เออ เลือดท่วมซีนนี้ เขาบอกว่าซีนนี้เลือดจะท่วมเลยห้ามให้บ๊อบบี้ติดเฟรมเพราะว่าเขาจะเป็นคนสาดมะเขือเทศเข้าไปยังไงวะ อ๋อไอ้เหี้ย โอเค ต้องงั้นก็ต้องถ่ายอย่างนี้ดิ เอาใหม่เอาใหม่ ต้องประมาณนี้ ไม่ให้ติดไอ้อ้วน เออ แล้วก็ถ่ายซีนนี้ครับ
Like Knife Man got
เอาใหม่
left.
มีเล่นมุกด้วยนะ ดูดีว่า Knifeman โดนอะไร โดนเฉือนยังไงแล้ว
Like Knife Man got left.
จบแล้วเหรอ ถ้าจบแล้วขอแพนกล้องหน่อย ขอแพนกล้องขึ้นข้างบนหน่อย
Like Knife Man got left.
เร็วไปอ่ะ เอาใหม่ จบแบบคลาสสิกต้อง เจอกล้อง เจอกล้อง
Like Knife Man got left.
ช้าๆแล้วหนังก็จบลงด้วยประการราชนีอึ๊บ โอเค เรามานั่งดูดีกว่าว่าหนังที่พี่นั่งถ่ายตั้งนานนี้ออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่คือฉากจบ
They say
พวกเขาเล่าว่า
once was a murder in this house.
ครั้งหนึ่งเคยมี ฆาตกร ในบ้านหลังนี้
Everyone who lived here died from a horrible knife attack.
ใครก็ตาม ที่อาศัยในบ้านนี้ โดนมีดแทงตายหมด
This is where the story of Knife Man
นี่คือเรื่องราวของ Knifeman
If you chant his accursed name in front of the mirror 7 times,
ถ้าหาก พูดชื่อเขา 7 ครั้งหน้ากระจกแล้วก็เ ขาจะปรากฏตัว
appear and kill again.
ขึ้นแล้วไล่ฆ่าทุกคน
But
แต่ว่า
we are not scared of no silly
พวกเราไม่กลัวเรื่องโง่ๆนี่หรอก
We will challenge the Knife Man and show everyone
เราจะท้าทายเขา
not real.
และแสดงให้เห็นว่ามันไม่มีอยู่จริง
Knife Man! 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 Knife Man!
เนี่ย
I guess the Knife Man is not real after all.
ฉันว่า Knifeman แม่งไม่มี จริงหรอกว่ะ ฉันคือ Knifeman เจโด เราโยนมีดมาโดนเลยครับศพแรก ไม่นะ
Get away from me, you creep!
และเขียวก็โดนฆ่า เยโดเยโด
Tommy, help me!
ไอ้ฟ้าวิ่งขึ้นบันไดครับ รีบหนีขึ้นมาก่อน รู้แล้วนึกออกแล้วนั่นไงหน้าต่าง ส่วนไอ้เขียวก็กลัวทอมมี่ช่วยด้วย <laughs> มีซีนล้ม
Time to
ตายเวลาตายแล้ว โอเคอยู่นะ
Oh no!
บ๊อบบี้ไม่นะเพื่อน จากนั้นก็ไล่ฆ่าอีกครับ ขึ้นข้างบน เอ้าโดนตี กระโดดลงมา วิ่งหนีออกจากบ้านไปที่โรงรถ ถ่ายดีอยู่นะ ทำเป็นเล่น นี่ครับยาโดยาโด มีความแบบมือถ่ายใส่ๆนิดๆนึกออกแล้ว วางกับดักดีกว่า นี่ฮะ ก็ล่อ Knifeman ออกมา
Knife Man.
Knifeman
You too.
กูจะฆ่ามึง ว้าเยโด เยโด นี่ซีนไคลแม็กของเรื่อง เยโด ไม่นะ โอ้ยดีอ่ะซีนนี้ดี
Looks like Knife Man got.
ดูเหมือน Knifeman จะโดน เฉือนซะแล้ว แล้วกล้องก็ตัดจบไป เฮ้ย เป็นเล่นนะ เป็นไงล่ะ เก่งมากพวกเราทั้ง3คน เกมดีนะเว้ย แล้วคุณชอบแบบถ่ายหนังอ่ะ ผมว่าคุณน่าจะสนุกกับเกมนี้แบบเกมเล็กๆสั้นๆ เกมฟรีด้วย ลองโหลดไปถ่ายดูไหมเผื่อหนังคุณจะดีกว่าหนังผม โอเคเลยอ่ะ ตลกดี บันเทิงอยู่นะ เราเป็นตากล้องนะครับ ทุกคนมองเราอยู่ แปลว่าเราเป็นผู้กำกับ ผมชอบนะ ไอเดียเขาดีนะ น่ารักดีด้วย กำกับดีกว่าเจมกัน นี่มีคนพูด ผมไม่ได้พูดนะ คนดูพูด ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับหนังที่ผมสร้างนะวันนี้ครับ Knife Man นะ ก็เป็นตำนานเล่าขาน อย่าไปพูดชื่อหน้ากระจก7ครั้ง เดี๋ยวเขาออกมาแทงคุณ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะสนุกสนานกับหนังสั้นของผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ Knife Man